อ๋อ น่าจะอยู่ ทางนี้ มีความน่าจะนะครับผม น่าจะเป็นทางด้านซ้ายนะครับผม ไปแล้วนะ โอเค ในป่าในป่า ต้องเจอฤาษีอย่างแน่นอน เอาละครับ จุดๆเลยครับ อืม เอาละถึงป่าแล้ว อ่า บอกแล้วมันสวยงาม เรามีโมกะเป็นโปเกมอนตัวแรกนะเออ โอเค อ่า อะไรเนี่ย เราผู้คนมาที่นี่ได้อย่างไร นะฮะ และฉันคิดว่า เป็นสถานที่ท่องท่องเที่ยวด้วยซ้ำเลยนะ นะโมกะขอมือหน่อยนะ โอเค เอาแล้วผมนะ แอเรียล gameplay นะครับผม แอเรียลจะเป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถเล่นได้ใน LumenTale เขาเป็นเด็กน้อยขี้อายแต่ฉลาดหลักแหลม ชอบประดิษฐ์ที่มีประโยชน์ เช่นเดียวกับ อ่าลง ลุงของเขาคาปัน เนื่องจากปัญหาในอดีตเขาจึงกลัว ตายจากอนิมอน และทนอยู่กับใกล้พวกมันไม่ได้จริงๆแล้ว ก็อาจจะสลบเพียงแค่สัมผัสเพียงแค่ครั้งเดียว อืม โชคดีที่ด้วยความช่วยเหลือจากเจ้าตัวโมกะนะก็หุ่นยนต์ตัวน้อย ทำให้เอเรลสามารถหลบเลี่ยงไม่ให้อนิมอนมองเห็นได้ เขาสั่งให้โมกะไปทางทิศทาง แล้วโมกะจะเป็นคนที่ทำให้ค่อยเขวอนิมอนอยู่รอบและทำให้ไอเรลผ่านไปโดยไม่มีใครสังเกต อืม เข้มแข็งเข้าไว้ โอเค เด็กน้อยคนนี้ คือมีโมกะอยู่ด้วยนะครับผม ห้ามสัมผัสโปเกมอนเด็ดขาด น้องกลัวครับผม น้องมีอดีตเกี่ยวกับอนิมอนนะ อ๋อ quest ของเราคือ เอ่อ อะไรนะ เราอยู่ข้างบน โอ้ เราต้องลงไปข้างล่าง quest ของเราคือไปเก็บเบอร์รี่ป่านะครับผม ห้ามสัมผัสอนิมอนเด็ดขาด นะครับผม น้องกลัวครับ น้องมีอดีตที่ไม่ดีนะฮะ โอเค จะได้กินข้าวเช้าเมื่อไหร่เนี่ย วันเกิดที่ลำบากเนาะ <laughs> มันเกิดที่ลำบากจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ มันเฝ้า มันเฝ้าไอเทม อ้าวโอ้โหโอ้โห มันวิ่ง มันวิ่ง มันวิ่งไล่ วิ่งไล่ ไม่ได้ ไม่ได้ เรายังเหลือเส้นทางอีกยาวไกล เพื่อไอเทมชิ้นเดียวนั้น เราจะไม่ตายตรงนั้น ตรงนั้นไม่ได้ เฮ้ย มันไล่ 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 อ้า เออ โดนมันดักมากครับ อ่า นะครับ โชคดีที่มีโมกะ อืม ต้องระวังตัวให้มากขึ้น โอเค ไม่ไกลเท่าไหร่ฮะ มันดักหน้าฮะ เอาเจ้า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 หลบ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 เอาเจ้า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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟึบฟึบ นะฮะ ผ่านเรื่องเรื่องร้ายเรื่องร้ายผ่านไปแล้ว นะฮะผม Secret Bush เต็มไปด้วยอนิมอน เจอต้นละนะครับผม นี่ไงต้นอ่าสคาเบอรี่นะครับผม มันสวยจริงๆที่ได้เห็นใกล้ๆ อืม มีคนเข้าถึงได้ง่ายกว่านี้ อย่างน้อยฉันคงรอดพ้นจากขุมนรกนี้ไปขั้นหนึ่งแล้ว เอาละนะ ตอนนี้ฉันควรจะเก็บสคาเบอรี่ โอเค เอาละนี่ควรมากเพียงพอสำหรับใช้ในระยะหนึ่งแล้ว เอาละ ฉันหวังว่าคุณลุงจะทำงานเขาใส่ใจในการเฉลิมฉลองนะ อืม ตอนนี้ฉันควรกลับบ้านได้แล้ว อ่า รีบไปกันเถอะ ฉันหิวแล้ว เออไม่นะ ไม่ ไม่ อืม ทำไมถึงมีอนิมอน พวกเขากำลังอยู่ในทุกทุกมุมเลย ไม่นะ พวกเขาใกล้เข้ามาแล้ว พวกเราต้องหนี อะที่นั่นแหละ โมกะวิ่ง เดี๋ยวก่อนไอเทมอะยังไม่ได้เก็บไอเทมเลย ไอเทมเพียบเลย <laughs> อืมอืมอืม เอาล่ะ อ่า น่าน่าน่าจะจะรอดพ้นแล้ว อืม ฉันไม่เคยเข้าป่าลึกขนาดนี้มาก่อน แต่อย่างน้อย ก็ดูเหมือนว่าไม่มีอนิมอนแล้ว อืม ไม่ใช่ทางกลับอะดิ เฮ้ย มีใครอยู่ที่นั่นน่ะ มีคนอยู่ข้างหน้า แสดงว่าเรายังมีตัวละครอื่นให้เล่นอีกนะครับผม คุณไม่เป็นไรนะ อ่าครับ ทำไมมันหน้าจอดำจังเลย โอเค อ่า เวอร์ชัน สองจุดสาม เริ่มเริ่มขั้นตอนการ reboot กำลังวิเคราะห์เฟิร์มแวร์ปัจจุบัน อ้าว Operating System นะ fail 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 โอเค this โอเค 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 อันนี้เป็นข้อมูลของโปรแกรมเอออะไรนะ ข้อมูลของของของไออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม โอเค การ run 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 หน่วยความจำนะครับผม fail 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 อันตราย อันตราย fail fail คำส่งคำร้องขอใหม่กำลังพยายามดึงข้อมูลผู้ใช้จาก cache และดึงข้อมูลบางส่วน user try ป้อนชื่อ user user S A I B R นี่เพิ่งได้สร้างตัวละครเหรอครับเนี่ย อืม ยินดีต้อนรับ Saiber โอ้อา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 นะฮะ อะไรเนี่ย The Beef for ตอนนี้คุณทำบุคลิกโดยย่อผู้ใช้นะโปรดเห็นสมควร โอเค โอ้โห อะไรเพียบเลยเนี่ยครับ คุณกำลังใช้บีกิ้งโต๊ะเพื่อยังอยู่ในอาหารจานโปรดชิ้นสุดท้ายของคุณ อะไรเนี่ย ข้อที่หนึ่งปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนอื่น ข้อที่สองตรวจสอบอย่างลับ ข้อที่สามมันเป็นของฉัน ข้อสี่กวนใจคนแอบดูอ่ะตรวจสอบอย่างลับๆแล้วกัน อืม คุณต้องการลักษณะที่แย่แย่สุดของคุณคืออะไร เอ่อ ความเกียจคร้าน อืม แย่ที่สุดคือเกียจขี้เกียจนะครับผมโอเค ขณะที่อยู่งานปาร์ตี้ คุณรู้จักไม่กี่คน คุณกำลังทำอะไรอยู่ อ่า ปาร์ตี้เหรอ ฉันอยู่ห่างๆแล้วกัน โอเค คุณคิดว่าได้รับความเคารพหรือสนุกสนานมากกว่ากัน อ๋อ การได้รับความสนุกหากไม่มีความเคารพมันก็ไม่สนุก โอเค โอเค เขาถามว่าคุณเข้าใกล้การศึกษาศึกษาสิ่งใหม่ๆได้อย่างไร ข้อหนึ่งฉันยอมแพ้ ข้อสองฉันกำลังหาคำแนะนำข้อมูลอ้างอิงสามฉันกำลังศึกษาสิ่งที่ช่วยฉันได้ สี่ฉันอยู่แม้แต่แต่ตามตามลำพัง เออ กำลังมองหาสิ่งที่อ้างอิง โอเค คำถามมาอีกแล้วครับ ขณะที่คุณกำลังช้อปปิ้งคุณสังเกตเห็นอะไรในเวลาที่จำกัด ข้อที่หนึ่ง บางทีฉันก็หันกลับมา สามพลาดไม่ได้แล้ว สองสองพลาดไม่ได้แล้ว ข้อสามฉันไม่ต้องการมันตอนนี้ ช้อปปิ้งเหรอ ฉันพลาดมันไม่ได้แล้ว โอเค ขอถามนะครับผม สิ่งใดที่ต่อเกิด สิ่งใดต่อไปนี้ที่ทำให้คุณรู้สึกใกล้ชิดกับคุณมากที่สุด ข้อหนึ่ง วิตกกังวล สอง ความหุนหันพลันแล่น สาม อ่า ระหวาดระแวง สี่ ความคิดสร้างสรรค์ ห้า อ่า เดี๋ยวก่อนนะ อ่า เราควรจะตอบอะไรดีนะครับผม อ่า ข้อ ข้อที่ห้ามัน มันแปลว่าอะไรวะ <laughs> อันที่ห้านี่มันแปลว่าอะไรวะ ไม่ตอบ ไม่รู้ว่ะ เออ นะฮะผม อ่า งั้นเดี๋ยวเราจะตอบ อืม ง่ายๆแล้วกันเนาะ เออ ใช่กู หา หาคำ คำศัพท์คำที่ห้าอยู่นะฮะ ความพิถีพิถัน อ๋อฮะ เออ ผมไม่รู้คำศัพท์คำที่ห้าแปลว่าอะไรนะฮะ ใกล้ชิดมากที่สุด อ่า ความคิดสร้างสรรค์แล้วกัน นะ เออ หุ้ย อะไรเนี่ย คุณต้องการเจพาสต้า แต่มันไม่มากพอสำหรับหม้อ คุณทำลายมันหรือไม่ ไม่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  มันก็ไหม้หมดเลยเปล่าวะ โอเค การคำนวณบุคลิกภาพของคุณสิ้นสุดลงแล้ว กระบวนการเริ่มต้น รีบูต อ่า นี่เป็นเครื่องที่สร้างตัวละครใช่ไหม คุณ คุณตื่นแล้ว ฮ่าฮ่า เหลือเชื่อเลยอ่ะ อืม คุณเข้าใจฉันไหม อะไรคือสองบวกสอง ที่นี่ที่ไหน นะ ฉันปวดหัวจังเลย คุณเข้าใจฉันไหม เออ นี่มันน่าเหลือเชื่อ เอเลียส อเลียส เออ เขาตื่นแล้ว มาดูสิ อืม แล้วนี่คือ อ๋อ เทรนั่นคือ อ่า ชื่อที่ฉันตั้งให้คุณนะนะ รู้ไหมขณะที่กำลังซ่อมคุณอยู่ ฉันสังเกตบางส่วนคุณมีหมายเลข serial number ด้วย อืม ที ดี Model T เอ็ม เค ไอ อืม อ่ะ อ่ะ นะครับผม มนุษย์ประกอบไปด้วยสิ่งนี้ มันบ้าจริงๆ นะ พวกมันสร้างด้วยเกณฑ์ที่ฉันเองก็ไม่เข้าใจ อืม สิ่งนี้ทำงานได้ยังไง ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่ตรวจสอบมัน ลุง คุณลุงนี่เป็นเรื่องตลกของคุณเหรอ ไหนบอกว่าไม่ตลกไง ไม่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 นะฮะ แอเรียล นะครับ นี่เป็นไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ดูตาสิ เนี่ย คุณคือใครอ่ะ แล้วฉันอยู่ที่ไหน ฮะ เห็นไหม แอเรียล อืม นี่มัน น่าเหลือเชื่อ อ่าแล้วครับ ไม่ใช่สิ่งที่ทำลายช่วงเวลาที่หาคำตอบได้ใช่ไหมล่ะ แต่ฉันไม่เข้าใจอีกแล้ว ฉันควร ฉันควร ขอโทษด้วยนะ อืม ที่หยาบคายกับฉันเสียจริง ตอนนี้คุณอยู่ในห้องทดลองของฉันนะ และหลาน หลานชายนะ ได้พามาที่นี่ อืม อ่านว่าเอเรลปะ หรือว่าเอล เอลปะ A L E S อ่านว่าเอลปะ ทุกคนนะฮะ น้อง น้องน่าจะชื่อเอลนะครับผม ในขณะที่วิ่งหนีอนิมอนฉันได้พบคุณนะ แล้วก็ อ่า ฉันไม่เคยเข้าไปลองที่ Secret Wood ที่ลึกไปขนาดนั้นนะ รู้ไหม ที่นั่นมันลำบากมากเลยนะ เออ คุณลงเอยเป็นสภาพนั้นได้อย่างไร ไอริส เฮมเลต สกาเลต อ่า วูด อนิมอน งงก็ดิ คุณกำลังพูดถึงอะไร อืม ฉันเข้าใจว่าคุณไม่รู้จักไอริสเฮมเลตตอนนี้ ลองไปที่ปลายทางคุณรู้จัก อ่า ซีเคร็ตวูดหน่อยนะ เออ ป่าตรงนั้นแหละครับ และมีพวกอนิมอนมากมาย อ่ะ ขอโทษด้วย ฉันก็ไม่รู้ว่าคุณพูดถึงอะไร นะพูดตามตรงคือฉันจำอะไรไม่ได้เลย อะไรนะ คุณจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคุณเข้าไปในป่าได้ยังไง ไม่ได้เลย นะฮะ สิ่งที่จะจำจำได้ก็คือฉันตื่นมาที่นี่ อ่า อืม อ่า นะครับผม ฉันหวังว่า อย่างยิ่งว่าจะได้คุยกับผู้สร้างคุณนะ ใครจะรู้ว่าความคิดที่ยอดเยี่ยมของพวกเขานะคิดได้มากกันแค่ไหน เอาล่ะ คุยกับพอหาปังของคอแล้ว คุณคงหัวเสียซะสับสนมาก พาเขาขึ้นไปข้างบนเตรียมอาหารให้พร้อม หลังจากนั้นค่อยคุยกัน อืม แล้วทราบชื่อของคุณได้ไหม ฉันนึกในหัวเจ้าตัวเล็ก เอลนะฮะ ผมว่าคุณชื่ออะไรนะ ฮ่าฮ่า ชื่อเล่นน่ะ นะครับผม ฉันมีชื่อว่า อ่า คำปังนะ เป็นนักวิจัยนะ ส่วนเจ้าตู่คนนี้นะฮะผม ชื่อว่าเอล นะฮะ อ่า หมดพิธีแล้ว ไปอิ่มท้องกันเถอะ นะครับ ฉันหลงทางในขณะที่ซ่อมคุณเลยนะ ลืมอาหารเย็นไปเลย เชื่อว่าตอนนี้โคตรหิวเลยแหละ แดกข้าวกันแล้วคุยกันต่อนะครับผม เมื่อไหร่จะได้โปเกมอนตัวแรกกันที เออ และนั่นคือทั้งหมดที่ฉันรู้ โอเค จะพูดได้ ถ้าพูดได้ก็บ้าแล้วที่เธอจำไม่ได้จริงๆ เป็นไปได้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในใจคุณ ไม่มี เอ่อ อนิมอน เทล ฉันไม่มีความอธิบายความรู้สึกกับเธอยังไง อืม คุณกำลังพูดถึงอะไรเรื่องใหม่สำหรับฉัน มันรู้สึกว่ามันคุ้นเคยอย่างประหลาด บางทีเบาะแสอาจจะอยู่ในความทรงจำของฉันก็เป็นไปได้ มาม่า อืม ลูกบอลนั่นคืออะไรอ่ะ มันเสียแปลกๆนะ ลูกบอลเดินได้เป็นเพื่อนของฉัน นะที่ดีที่สุด ดังนั้น อย่าปฏิบัติของเขาไม่ดีนะ อืม นอกจากนี้คุณดูเหมือนว่าเหมือนกันอย่างอย่างอย่างที่คิดเลย เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันนะฮะ เอลพบ กับโมกาตอนนี้เขายังเป็นเด็ก นะแล้วแก้ไขมาตั้งแต่วันนี้จะกลายเป็นสิ่งที่แยกไม่ออก โอเค ว้าว นะฮะ เรลลี่ชุดรูทนะครับผม แปลว่าเขาสามารถตะโกนได้ดังจริงๆเลยนะ อืม เฮ้ย อย่างน้อยก็พูดถึงเรื่องสมเหตุสมผลได้ ฉันก็ไม่ไม่ชัวร์ว่าใครฉลาดกว่ากัน มาสิ มาสิ นี่ตัวสือมันไหลเองและอ่านไม่ทันแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าทายเขากลับมามีพละกำลังที่ดีที่สุดแล้ว แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฮ่าฮ่า โอเค และนี่ถึงเวลาได้ให้ของขวัญแล้ว ดูกิฟต์นี้สิ ของขวัญเนี่ย เมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักที ตอนนี้อยากอยากได้โปเกมอนตัวแรกจังเลย ลุงพูดเยอะ มาสิ มาสิ เปิดมันสิ จุดๆเลย นี่คืออะไรเหรอ อ่า นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยล่ะ อืม แน่นอนว่าเป็นการฝึกขั้นสูง ฉันไม่ต้องการให้คุณแน่ใจว่ามันจะดีที่สุด ไอ้คุณปู พอแล้ว ฉันไม่ต้องการมันแล้ว บอกแล้วว่าฉันไม่ต้องการ นะฮะ แต่ฉันอ่านไม่ทัน ตรงสือมันไหลไปเอง เออ นี่มัน มอนเตอร์ ฉันเจ็บปวด อ้าว ว้าว นะฮะ อะไรทำให้เขากลัวดังนั้นน่ะ อืม คุณต้องการ ขออภัยนะ อืม พ่อแม่ของของเขาเนี่ยทิ้งไปเมื่อหลายปีก่อนเนื่องจากเหตุการณ์ นะจากอนิมอน โอ้ย น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถเอาชนะมันได้ แต่ โลกแบบนี้ถ้าเขาอยู่ต่อไป เขาจะไม่เคยมีความสุขเลย อืม ในฐานะปู่ลุงของเขานะฮะ ฉันอยากจะให้เขาเข้าใจว่าอนิมอนก็เหมือนคน บางคนกลัวและชั่วร้าย บางคนก็ใจดีและซื่อสัตย์ แต่หากเพียงฉันทำให้เขาเข้าใจได้ ยังไงก็ตาม ฉันต้องไปหาเขาให้เร็วที่สุด เทคุณช่วยฉันได้ไหม อืม คุณชัวร์แล้วนะ เจ้าตัวเล็กนั้นหงุดหงิดมาก ไม่ควรปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังสักหน่อย อืม คุณไม่เข้าใจหรอก เอลอะ กลัวแทบตายเพราะอนิมอน ถ้าไม่มีโมกะเขาคงเข้าป่าไม่ได้ แต่ตอนนี้เขาทิ้งโมกะไว้ที่นี่ อืม และตอนนี้ตอนช่วงกลางคืน นะอนิมอนไอริสแฮมเล็ตจะออกมาในที่โล่ง เมื่อรู้ว่าหลงทางมามันก็สายไปเสียแล้ว โอเค ไม่มีเวลาแล้วให้เสียเปล่าแล้วไปหาเขาเถอะ โอเค ถ้าอยากจะช่วยเอาเป้ไว้ข้างหลัง ประกอบไว้ด้วยเครื่องปฐมพยาบาล อืม โอเค ฉันเดาว่าฉันเป็นหนี้เจ้าเด็กตัวน้อยตรงนั้นนะ ไป ออกไปตามหาครับ หนีออกไปนอกบ้านนู่นแล้วครับ เอาเป้ไปด้วยครับ ไปปฐมพยาบาลนะ เก็บอันนั้นมาด้วยครับ โอเค ไปจับม่อนนะ ว่าไง เออ เจ้าตัวบอลมาด้วยกันไหม มามะ เอาละ พวกเราไปกันเถอะ มามะ โอเค นะ มันจะกวนๆหน่อยนะ อืม เราควรรีบไปหาเขา